โอ้ตัวนี้เบรกมีปัญหา อ่าโดนจนได้เก๋าน้อยเก๋าน้อย
ว่าใหญ่มันเลยนะ
เก๋าน้อยโดน เอ็ม โอ เอฟ
หมอปะ
หมอน้อย น้อยมากเลยฮะ
หมอน้อยเลยเหรอ
สักโลได้
ไอตัวใหญ่มันอยู่ใต้สะพานเลย
ใช่ครับ นี่ไงเนี่ยเห็นดำๆไหมพอพอมันกินแล้วมันก็จะพาเพื่อนมานะ Air Ogre MOF นะครับ
ติ๊กตีเลยนะติ๊ก ฮะ ของเหยื่อเล็กดีนะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดสั่นกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ